สวัสดีค่ะ วันนี้ครัวบ้านหนูมาชวนทำเมนูสังขยาสามรสนะคะ ก็จะมีรสชาไทย รสชาเขียว แล้วก็รสเผือกค่ะ ซึ่งไส้ตรงนี้เพื่อนๆสามารถนำไปทำเป็นไส้ขนมปัง หรือนำไปจิ้มกับปาท่องโก๋ก็ได้ค่ะ โดยไส้ของเรานี้จะมีความเนียน หอม รสชาติละมุน ตั้งทิ้งไว้ก็ไม่คืนตัวค่ะเราก็มาเริ่มทำในส่วนของสังขยาชาไทยกันก่อนค่ะ มาชงน้ำชาไว้ก่อนนะคะ ใช้ชาไทยตรามือจำนวน สิบห้า กรัม มาชงกับน้ำร้อนจำนวน หนึ่งร้อยห้าสิบ กรัมค่ะ คนให้เข้ากันแล้วก็ตั้งทิ้งไว้ประมาณ หนึ่งถึงสอง นาที เสร็จแล้วก็นำมากรองเอาแต่น้ำนะคะ พอได้น้ำแล้วเราก็จะแบ่งมาใช้แค่ แปดสิบ กรัมเท่านั้นนะคะต่อมาเราก็มาผสมแป้งสังขยากันเลยค่ะ ใช้ไข่แดงจำนวน หนึ่ง ฟองเบอร์อะไรก็ได้นะคะ ตีให้แตกค่ะ เสร็จแล้วก็ใส่น้ำตาลทรายลงไปจำนวน ห้าสิบ กรัม ตามด้วยเกลือป่นเศษหนึ่งส่วนสี่ช้อนชา แล้วก็น้ำชาไทยที่เราแบ่งไว้ แปดสิบ กรัมค่ะ ก็คนให้ส่วนผสมเข้ากันจนน้ำตาลทรายละลายนะคะ เสร็จแล้วก็จะใส่แป้งกวนไส้ลงไปค่ะ ซึ่งวันนี้ก็จะแนะนำเป็นแป้งกวนไส้บ้านโป่งฟูจิซังค่ะ ซึ่งคุณสมบัติของเขาก็จะช่วยให้เนื้อสังขยาของเราที่ได้มีเนื้อข้นเนียนคงสภาพ ทำทิ้งไว้ก็ไม่คืนตัวเป็นน้ำ สามารถทำแล้วเก็บแช่ตู้เย็นไว้ขายได้เลยค่ะ ซึ่งราคาก็ถือว่าดีงามมากๆค่ะ หนึ่งถุง ห้าร้อย กรัมเพียงแค่ สามสิบเก้า บาทเองนะคะ และถ้าเพื่อนๆคนไหนสนใจสามารถเข้าไปสั่งซื้อได้ในแอป Shopee เลยค่ะ เดี๋ยวหนูจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ตรงใต้คำอธิบายคลิปนะคะก็ชั่งมาใส่จำนวน สิบห้า กรัมค่ะ จากนี้ก็ใช้ตะกร้อมือคนให้แป้งละลายเข้ากันดีค่ะ เสร็จแล้วก็ใส่นมจืดตามลงไปค่ะ จำนวน สองร้อยห้าสิบ กรัมได้แล้วก็นำไปกรองผ่านกระชอนสักหนึ่งครั้ง เนื้อสังขยาของเราจะได้เนียนๆค่ะ ก็นำมาตั้งไฟอ่อนค่ะ กวนไปเรื่อยๆจนสังขยาของเรามีความข้นหนืดขึ้นค่ะ นี่นะคะ ก็จะได้ออกมาเป็นริ้วตะกร้อแบบนี้นะคะ จากนี้ก็ปิดแก๊สแล้วก็ใส่เนยจืดลงไปค่ะ จำนวน สามสิบ กรัม ก็คนให้เนยละลายค่ะตรงนี้ก็จะช่วยให้สังขยาของเรามีกลิ่นหอม แล้วก็มีเนื้อที่มันวาวน่ารับประทานยิ่งขึ้นค่ะ เสร็จแล้วก็นำมาเทใส่ภาชนะไว้ค่ะ รอให้เย็นนะคะ ก็ใช้พลาสติกแรปมาปิดคลุมไว้ค่ะ หน้าสังขยาของเราจะได้ไม่แห้งนะคะ กดลงไปให้แนบกับเนื้อสังขยาเลยค่ะ ไอ้น้ำจะได้ไม่หยดลงไปนะคะ เสร็จแล้วก็ตั้งพักไว้ให้เย็นค่ะ วันนี้เราก็จะจัดเสิร์ฟคู่กับขนมปังแพรนะคะ ก็ใช้มีดกรีดเจาะรูตรงกลางค่ะ เราจะได้ใส่ไส้สังขยาลงไปนะคะ ค่ะ ตรงนี้ก็เป็นไส้สังขยาชาไทยที่เย็นตัวลงแล้วนะคะ ก็ใช้ช้อนคนๆอีกครั้งหนึ่งค่ะ เนื้อสังขยาของเราก็จะกลับมาเนียนเหมือนเดิมค่ะ นี่นะคะ กลิ่นหอมเนื้อเนียนน่ารับประทานมากๆเลยค่ะ ก็หยอดไส้ลงไปให้เต็มเลยค่ะ ยิ่งใส่เยอะยิ่งทำให้ขนมปังของเราน่ารับประทานนะคะ เดี๋ยวเรามาดูความเยิ้มของขนมปังสังขยาของเราอีกรอบนึงนะคะ นี่ค่ะ ฉีกออกมาสังขยาของเราก็จะเยิ้มๆแบบนี้เลยค่ะ